ทุกคนสวัสดีฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวลูฟี่เกียร์ 5 ก่อนอื่นไปข้างหลังก่อน แปลงร่างเลย แต่ผมเป็นอมตะมันก็เลยเพิ่มมาอันหนึ่งอะนะ งั้นผมจะมารีวิวอันนี้นะ สกิลที่ 1 ว่า ถ้าใครอยากได้พลังเหมือนผม ต้องเข้าเซิร์ฟผมนะครับ เฮ้ย ต้องเข้าเซิร์ฟผม ผมสอนไว้แล้ว อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ